สกลนครคือมหิธรปุรา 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 ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ได้ มีโอกาสดีท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนาแก วัดถนนตาล ก็เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกันเพิ่นเป็นสามเณรของหลวงปู่กำพันธ์กับหลวงปู่ลิ้น ตั้งแต่เป็นเณรน้อยส่วนผมนี่ไปเรียน วิชาเจริญธาตุกับอื่นๆกับหลวงปู่กำพันธ์นี่ แล้วก็ รู้จักกับหลวงปู่นี่ตั้งแต่ปี 2538 ผม ทีนี้ท่านพระครูก็เลย เป็นผู้สนใจเรื่องเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ สิ่งที่เป็นหลักฐานของอารยธรรมโบราณก็คือใบเสมาซึ่งท่านพระครู ศึกษามาก่อน 20-30 ปี 40 ปีมาแล้วตอนนี้ท่านก็เกือบจะ 70 แล้วก็ท่านพระครูก็เลยพามาที่อันนี้ห้องหยัง
ฮ้องว่า
สถานที่นี่นะ
ผีป่าช้า ผีป่าช้าบ้านกลางจ้ะ
ที่ปราสาทบ้านกลาง
ฌาปนสถานแต่ก่อนผีป่าช้าไม่ใช่อยู่ไกลบ้านมาอยู่ไกลบ้าน
โอ้
ต้องม่นป่าม่นดงมา ผีป่าช้านะอยู่ไกล
โอ้ ครับ
แต่ว่าตรงนี้คิดว่าจะเป็นวัดร้างมาก่อนเพราะหลักฐานคือใบเสมา
โอ้ท่านพระครู
จ้ะ
สงสัยว่ามันจะเป็นวัดร้าง
เป็นวัดร้างจ้ะเป็นวัดร้าง
ขยับมานี่ ท่านผู้ชมขยับมาใกล้ๆ
เป็นวัดร้างมาก่อนใบนี้คิดว่ายังไม่ได้เคลื่อนย้ายยังอยู่ที่เดิม ใบนี้
ท่านพระครูเห็นใบนี้ตอนอายุเท่าไหร่
ยังฝังดิน ก็ตั้งแต่เป็นเด็กนั่นแหละก็ขึ้นมาเผาศพเป็นสามเณรจ้ะ
โอ้
เป็นสามเณรก็มาเผาศพอยู่แถวนี้
อันนี้ โอ้ครับใบ
ขึ้นมาเผาศพอยู่แถวนี้
อันนี้คือใบที่หนึ่ง
แต่คิดว่าใบนี้ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายยังอยู่ที่เดิมของตั้งแต่เดิมอยู่แล้วไม่มีการเคลื่อนย้ายจ้ะ
แล้วใบที่สองอยู่ใส่
ใบที่สองก็
เอาท่านผู้ชมมาดูใบที่สองโอ้มัคคุเทศก์เขาเป็นเจ้าคณะอำเภอเนาะ คือดังใช่เนาะ
ตายจะได้วันนี้
สังเกตว่าใบเสมาอยู่นี่นี่ จะเป็นลักษณะของ รูปทรงคล้ายๆกับปราสาทเนาะ แล้วก็มีรอยสลักเหมือนกันกับ เป็นเจดีย์เนาะอันนี้นะแต่ว่าทำด้วยหินทราย
คล้ายๆกัน
หยาบไม่ใช่หินทรายละเอียด เท่าที่สังเกตดู จะเป็นหินทรายหยาบ เหมือนกันกับที่อยู่ดอนกกดู ฝั่งทางนี้เดซ่ะก็เหมือนกัน นี่สองลักแล้วครับลักที่สามเดซ่ะพระครู
ที่อยู่นี่
โอ้ลักที่สามอยู่ตรงนี้เอง โอ้ โอ้หลักที่สาม
อาจารย์อีกใบหนึ่งอยู่ไหนอยู่นี่มีแค่สามบ่
นี่ หลักที่สาม
โอ้ อยู่ไหน
อันนี้บรู้ว่าฝังดินลึกซำใดบรู้ได้ครับเอ้ยสามเลยได้นี่
ไม่รู้จ้ะ นี่หลักที่สี่อยู่นี่
หนึ่งสอง สามหลักที่สี่บาทนี้ หลักที่สี่หลักที่สี่หลักที่สี่อยู่ทางนี้ท่านผู้ชม โอ้ อ้าวแล้วกัน ว่าแม่นหักบนี่สองอันนี่
มันหัก
โอ้หลักที่สี่เขาอาจจะมาทุบมาอย่างเนาะท่านพระครูเนาะ
มาทุบมาอย่างไรอาจจะเป็น
โอ
ตอ้นเป็นสามเณรมาเผาศพก็เห็นอยู่แล้วอยู่ตรงนี้
อันนี้สงสัยจะมีการขุดเนาะเพราะว่า มันบลึกบันไดเนี่ย
แต่คิดว่ายังไม่ได้เคลื่อนย้ายยังอยู่ที่เดิมอยู่จ้ะ
อ๋อครับนี่สี่แห่ง
ที่เดิมเขาจะไม่
มีสี่แห่งนี้เนาะครับ มียังมีที่อื่นอยู่บ่ครับ
ก็อำเภอนาแกนี่ก็มี
บ่
อันนี้อ่ะ
หมายถึงบริเวณนี้มีอีกเสาอื่นบ่
โอ้ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในป่ายางเขา
อยู่ในป่ายาง
เห็นพระบอก อยู่ในป่ายาง
โอ้
แต่ตรงนี้ก็จะมีแค่สี่ใบที่ลงเหลืออยู่
สี่ใบเนาะ
แต่คิดว่าไม่มีใครกล้าเอาไปเพราะว่าเอาไปก็เอาไปไม่ได้
โอ้
จะมีผู้เฒ่าไปเข้าฝันเอาคืนไปทวงคืน
โอ้
เวลาเอาไปแล้วจะมีคนแก่นุ่งโจงกระเบน สีดำสักลายเต็มตัวไปเอาของกูคืนมา
ครับผม ครับผม
ให้เอามาคืนให้เอามาไว้ที่นี่
เฮ้ยคนลุกยาวๆนี่ก็ได้
นี่จ้ะ อันนี้เป็นพีภาษาจ้ะ
โอ้
คือแต่ก่อนอาจจะเป็นวัด
อันที่เขายืนอยู่นี่ก็คือรักอันฝังศพทั้งหมดแหละครับ
กองฝังศพเขาทั้งศพเขาจ้ะ
โอ้ครับ
เผา ศพเขา
เขาฝังกระดูก
ฝังกระดูกจ้ะคือ
แสดงว่าตรงนี้มีสี่เสา
สี่เสา
แล้ว อีกเสาหนึ่งที่ว่าอยู่ใสครับ
ตัวนี้ก็เป็นหินอันนี้เป็นอาจจะเป็นหักลงมาเนี่ย
โอ้ อันนี้อีก
มันนอนอยู่จ้ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหลักหนึ่ง
จ้ะ
ที่นอนแอ่งแมงอยู่นี่แต่
นอนอยู่มันหักแล้วมันหัก มันหักจ้ะ
หันมาทางนี้อันนี้
มันหักจ้ะ
โอ้โอ้โอ้ นี่ เอา
ใบนี้ธรรมดามันก็จะมี8ใบนั่นแหละมี8ใบ
ลักษณะเป็นแบบนี้
จ้ะ8ใบอีกใบหนึ่งมันอยู่ในอุโบสถจะไม่มีใบเสมาจ้ะ ใบเสมาในอุโบสถทั่วไป
อุโบสถอยู่ไหน
ไม่ก็อาจจะอยู่ตรงนี้
โอ
มันจึงมีใบเสมาปักตรงนี้อาจจะเป็นอุโบสถเก่าอยู่ตรงนี้
้ ครับครับ
ธรรมดาใบเสมานี้มันจะมีอยู่8ใบใบที่9ไม่มีเพราะลูกนิมิตมันอยู่ในอุโบสถเพราะใบเสมานี้เขาจะปักหลังลูกนิมิต ปักให้รู้ว่านี่คือเขตลูกนิมิตอยู่นี่คือเขตแดนอยู่นี่ ใบเสมา
อันนั้นใบที่หนึ่ง ใบที่สองใบที่สาม ใบที่สี่อันนี้ก็เป็นใบที่ห้าแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่ที่วัดทองเป็นบ้านกลางจ้ะ
บ้านกลาง
ตำบลคำพีแต่ก่อนขึ้นตำบลก้านเหลือง
อีกใบที่ว่านะอยู่ในป่ายางบ่ครับ
อาจารย์อยู่ที่ไหนอีกใบหนึ่ง
ใน สถานที่ที่ท่านพระครูพามาดูนี่ในป่าช้าของบ้านกลางเนี่ยเห็นใบเสมา 4-5 ใบแล้วนี่ท่านพระครูสันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นอะไร
น่าจะเป็นวัดมาก่อน เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดใบเสมาเนี่ย สัญลักษณ์ของวัดก็คือหมายถึงอุโบสถนั่นแหละ ถ้าวัดไหนมีอุโบสถแปลว่ามีพัทธสีมา มีได้รับพัทธสีมาสามารถทำสังฆกรรมได้จึงมีใบเสมาอันนี้ขึ้น แสดงว่าเคยเป็นดินแดนที่ เป็นอารยธรรมอะไรสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นวัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อมาอาจจะเป็นวัดร้างไม่มีผู้คนอยู่เขาก็เลยมาทำเป็นฌาปนสถานเอาศพมาเผา
โอ้ครับ
มาเผาอยู่ตรงนี้
เชื่อว่าบ่ทันมีการเคลื่อนย้ายอย่าง
คิดว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายยังฝังอยู่เพราะตั้งแต่เป็นเณรมาก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ก็เคยมาเผาศพตั้งแต่เป็นเณรอยู่แล้ว
โอ้ก็เห็นอยู่สภาพนี้
เห็นอยู่ในสภาพนี้อยู่
เคยมีกรมศิลปากรได้มา
ไม่มี
โอ้ครับ
ก็ไม่ได้แจ้งใครสำนักพุทธก็เขามาดูที่เขาไปดูได้
อันนี้สำนักพุทธก็ยังไม่มา
ยังไม่มา
โอ้ชมรมอารยธรรมสกลนครมาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาท่านพระครูเข้าไปนั่นก็เป็นชมรมอารยธรรมสกลนครนครพนมพอมัน <laughs> เอาเดี๋ยว ผมจะหมายพิกัดไว้ด้วยการเอาไอ้ GPS มาถ่ายปุ๊บนะผมจะรู้เลย แล้วผมก็จะ mark ไอ้ที่ดอนต้นดูสามต้นอ้นสามขุมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปกำหนดพิกัดใหม่ แล้วก็ในสวนยางอีกเนาะที่ว่าเนาะ
เขาว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวเราจะไปกำหนดอย่างน้อย
เจ้าของสวนพระรูปนี้สวนท่านอยู่ตรงนั้น เป็นสวนของพระรูปนี้แหละ
ครับผมไปเดี๋ยวท่านครูไปสวนยางไปสวนยาง นี่คือใบที่หนึ่ง นี่คือใบที่สอง นี่คือใบที่สาม นี่คือใบที่สี่ นี่คือใบที่ห้า นี่คือใบที่หก หรืออันนี้เจ็ดหรือว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันก็ไม่รู้ นอนอยู่นี้ปราสาทขอมมากมายหนักหนา แดนดินถิ่นนี้โสภา มหิธาราปุรานคร สกลนครคือมหิธรปุรา สกลนครคือมหิธรปุรา สกลนครคือมหิธร